สวัสดีครับ มื้อนี้รายการที่นี่ srichiangmai เลาะเบิงเลาะกิน จะพากันไปรู้จักกับสวนโกโก้ของอำเภอสังคม โดยการร่วมกลุ่มของนายบุญช่วยแสงมณีข้าราชการครูบำนาญบ้านเท่ากลางตำบลนางิ้วอำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย ในจังหวัดหนองคายมีพื้นที่ที่ปลูกโกโก้สายพันธุ์ลูกผสม ไอ เอ็ม หนึ่ง เกษตรกรที่ปลูกโกโก้อยู่ ห้าสิบเอ็ด ราย มีพื้นที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ไร่ นับเป็นต้นโกโก้ได้ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ต้น ต้นโกโก้เป็นพืชพื้นเมืองในเขตร้อนชื้นของอเมริกากลางและอเมริกาใต้ เมล็ดโกโก้นำมาใส่ทำเป็นของหวานเช่นช็อกโกแลต โกโก้สายพันธุ์ลูกผสม ไอ เอ็ม หนึ่ง มีลักษณะเด่นคือเจริญเติบโตเร็วทนแรงเหมาะสำหรับปลูกในเขตภาคกลางภาคเหนือและอีสานให้ผลผลิตสูงเริ่มออกดอกติดผลและเก็บเกี่ยวได้ในปีที่สองหรือสามหลังจากการปลูกเมล็ดแห้งมีขนาดและคุณภาพตรงกับความต้องการของตลาด
ครับสวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมจะมาพาท่านผู้ชมนะครับมาเยี่ยมสวนโกโก้สังคมโกโก้ที่อยู่อำเภอสังคมของจังหวัดหนองคายเป็นสวนโกโก้ที่ มีแห่ง แรกของจังหวัดหนองคายที่มีการปลูกโกโก้เริ่มการปลูกโกโก้แล้วได้ผลด้วยได้ผลด้วยมีลูกดกด้วยอันนี้ สถานที่สวนก็อยู่ไม่ไกลนะครับห่างจากตัวเมืองหนองคายประมาณ ร้อยกว่ากิโลร้อยกว่ากิโลจาก จากอำเภอเมืองมาแล้วก็ผ่านมาทางอำเภอสังคมสังคมแล้วก็มาทางอบตนางิ้วนะครับอบตนางิ้วแล้วก็จะมาพบกับสวนโกโก้แห่งเดียวแห่งแรกของจังหวัดหนองคายครับผม
ผมอาจารย์บุญช่วยแสงมณีอยู่บ้านเขากลางนะครับ อยู่เขากลางตำบลนางิ้วอำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย ได้ปลูกโกโก้ สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ติดลูกไปแล้วนะครับขายขายขายลูกรุ่นแรกเนี่ยไปแล้วในเดือน ในเดือนสิงหานะครับปลายเดือนสิงหาเนี่ยขายไปรอบหนึ่งแล้วแต่ว่าลูกชุดลูกลูกชุดแรกเนี่ยมันจะ มันจะติดไม่เยอะ เพราะว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยมันแล้ง
อันนี้แค่สองปีที่สองบ่ครับนี่
ปีที่สองยังไม่เต็มนะครับ
โอ
ยังไม่เต็มนะครับจะเต็มอยู่เนี่ยสิ้นปีเนี่ย
้มันให้มัน มัน มันให้ผลไวตัวนี้
นะครับแปลงนี้จะอยู่ที่ปี ปีเจ็ดเดือนแปดเดือนประมาณนี้
มีศัตรูพืชที่มา อ่าเบียดบังมันบอก
อ่าศัตรูของเขานะครับก็จะมีพวก แมลงกินใบ
แมลงกินใบนอนกินใบแมลง
แมลงกินใบ ก็อันนี้ก็รักษาไม่ยากนะครับรักษาไม่ยากเราเล่นพวกสารไล่แมลง นะครับรักษาแมลงแล้วหลังจากนั้นก็จะมีพวก
ค่ะเชิญทางโน้นค่ะ
พวกที่หนอน หนอนเจาะลำต้น นะหนอนเจาะลำต้นก็มี อันนี้เราก็ป้องกันด้วยการที่เราตัดแต่งกิ่งให้มันโล่งนะครับให้มันโล่งมันมันจะไม่มีที่เกาะของแมลง แล้วแมลงก็จะไม่ได้ไปไข่ใส่
อันนี้เขาใช้พวกสารเคมีบนในการกำจัด
อ่า อ่าในการกำจัดศัตรูพืช
ศัตรูพืช
นะพวก
หรือใช้สมุนไพร
ใช้สมุนไพรพวก สารไล่แมลงพวกสะเดาพวก
สารน้ำแร่ อ่า
บอระเพ็ด
ปลอดสารพิษว่าซั่นเถาะ
ใช้สมุนไพร
ครับ ครับพวกใช้สมุนไพร
อันนี้สวนโกโก้นี่จะจะไม่ใช้เคมีเลยนะครับไม่ใช้เคมีเลย
จะไม่ใช้เคมีครับ
ใช้เคมีกับสวนโกโก้ไม่ได้เลยนะครับ
จะไม่ใช้เคมี
เพราะฉะนั้นการบำรุงรักษาไม่ว่าจะให้ปุ๋ยให้ ให้ ยาป้องกันศัตรูพืชต่างๆก็ต้องใช้สมุนไพรต่างๆนะครับ ต้องใช้สมุนไพรอย่างเดียวนะครับ
ปัจจัยสำคัญเขาก็คือคือน้ำ นะครับแต่น้ำไม่เยอะนะครับ
ต้นนี้ดกมากเลยครับ
น้ำไม่เยอะน้ำไม่เยอะน้ำดิบประมาณสักสัปดาห์ละ
ต้นนี้สวยต้นนี้
สัปดาห์ละครั้ง